สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องสเต็ปปะทะโต๊ะนะครับวันนี้กลับมาแล้วครับคลิปเน้นๆเจ็ดทีมนะครับประจำวันศุกร์นะครับที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับวันนี้ก็เรียกว่าหมดจากช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับมาจัดฟุตบอลระดับสโมสรกันเต็มตัวนะครับเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะอินกับเกมระดับสโมสรมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คัดมาให้เน้นๆเนื้อๆเหมือนเดิมเจ็ดคู่นะครับแต่ถ้าใครต้องการที่แบบ วี ไอ พี ครับก็สามารถเข้ากลุ่มไปได้นะครับคลิกลิงก์ข้างล่างตรงคอมเมนต์ไว้เลยนะครับนอกจากจะมีทัศนะแจกดีๆแล้วเนี่ยยังมีของแจกเพียบเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับคลิกลิงก์ตรงที่ปักหมุดไว้นะครับส่วนเจ็ดคู่วันนี้ครับคู่แรกเนี่ยไปที่ เกมบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนนะครับเกมระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับทางด้านซังเปาลีครับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับแน่นอนดอร์ทมุนด์ยังเป็นทีมลุ้นแชมป์นะถึงแม้นัดล่าสุดจะแพ้ส่วนซังเปาลีเนี่ยก็ยังต้องหนีตกชั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่โซนแดงแต่ก็ปริ่มๆนะครับเพราะนั้นถ้าดูตามตารางคะแนนครับปัจจุบันเนี่ยดอร์ทมุนด์อยู่อันดับเจ็ดนะครับมีสิบแต้มจากหกนัดก็ตามหลังบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงแค่สี่คะแนนยังมีลุ้นนะครับส่วนทางฝั่งซังเปาลีเนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้าจากทั้งหมดสิบแปดทีมก็เรียกได้ว่าเพิ่งมีสี่แต้มนะครับดังนั้นภาพรวมเนี่ยดอร์ทมุนด์ดีกว่าเยอะนะครับส่วนถ้ามาดูฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะ สองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้ทางด้านยูนิโอนก็จริงแต่ก็แพ้แค่ หนึ่งสอง นะครับก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านโบคุมได้สี่ต่อสองแล้วก็มีชนะไฮเดนไฮม์สี่ต่อสองหมายความว่าดอร์ทมุนด์ถ้าเล่นในบ้านยังชนะได้แล้วก็มักชนะขาดนะครับยิงเยอะด้วยส่วนถ้าว่ากันในเรื่องซังเปาลีนะครับห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้ไมล์ศูนย์สามแล้วก่อนหน้านั้นก็มีแพ้เอาส์บวก หนึ่งสาม เกมรับมีปัญหาสำหรับซังเปาลีนะครับส่วนคู่นี้ต้องดู head to head ครับ เจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะถึงสี่ซังเปาลีชนะเกมเดียวเพราะนั้น head to head ดอร์ทมุนด์ขี่ยับเลยนะครับชนะ สามสอง ชนะ สองหนึ่ง ชนะ สามศูนย์ แล้วก็ชนะ สองศูนย์ เพราะนั้นดอร์ทมุนด์ก็เวลาเจอซังเปาลีทันใดมักจะยิงกันเยอะนะครับแต่ก็ตามครับคู่นี้เนี่ยถ้าดูเรื่องความพร้อมนะครับเกมนี้เรียกได้ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยตัวผู้เล่นอาจจะขาดทางด้านคาริมอาเดเยมี่นะครับกับโจวานนี่เลน่าสองตัวรุกตัวหลักนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยไม่ได้ตัวสำคัญอย่างแยนคูโต้รวมถึงดูรันซุยก็ยังเจ็บนะครับส่วนซังเปาลีตัวเจ็บทั้งหมด แปด คนเลยนะครับถือว่ากระทบแน่นอนพวกตัวอย่างบูชาร์ตนะครับแล้วก็ซาอัดแนวรับตูนิเซียรวมถึงทางด้านซอลเลอร์เนี่ยก็ยังเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องเช็คฟิตทางด้านแม็กซิมิเลียนไบเออร์รวมถึงจูเลียนลาเยอร์ซันแต่เชื่อว่าน่าจะลงได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับฝั่งดอร์ทมุนด์ประกอบไปด้วย ตัวกองหน้านะครับเป็นทางด้าน เซดูกีลาซี่ครับฟอร์มกำลังร้อนลุยต่อนะครับตัวรุกมีจูเลียนบันนะครับมีทางด้าน ไบโนกิเทนนะครับกองกลางมีปัตคาวโกรสกับเอ็มเลชานะครับแนวรับมีทางด้านนิโก้ชลเตอร์เบกกับวิเดมาอันตันนะครับตอนนั้นก็เป็นดอร์ทมุนด์ชุดใหญ่ส่วนซังเปาลีครับก็ยังเป็นชุดเดิมๆนะครับประกอบไปด้วย เรียกได้ว่าตัวกองหน้าเป็นเอเกสไตน์นะครับจับคู่กับจีลาโวกีนะครับรวมถึงกองกลางมีวาเนอร์นะครับยิงด้านชมิดรวมถึงตัวอย่างทางด้านแบงค์ครับที่นัดที่แล้วยิงได้นะครับเพราะนั้นดูแล้วทางฝั่งดอร์ทมุนด์ยังเหนือกว่าเยอะครับแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านจากเงื่อนไขต้องชนะสองประตูนะครับเพราะว่าเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า น่าจะทำได้ครับดอร์ทมุนด์ยังไงก็ตามในบ้านยังพอได้ลุ้นนะครับแล้วก็เกมรุกมาแน่แต่เชื่อว่าซังเปาลีในช่วงหลังก็ เล่นนอกบ้านยิงไม่ค่อยได้นะเพราะฉะนั้นมองว่าวันนี้ซังพาลียิงไม่ได้แล้วดอร์ทมุนด์น่าชนะขาดมากกว่าสองประตูฟันธงดอร์ทมุนด์ชนะ สองศูนย์ ครับและน่าจะสกอร์ต่ำนะครับเราเชื่อว่าดอร์ทมุนด์น่าจะยิงได้ฝั่งเดียวนะครับอ่านี่คือคู่แรกในบูนเดสลีกานะครับส่วนคู่สองครับไปดูที่เกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเกมระหว่างทางด้านโมนาโกเจอลิวนะครับเป็นสองทีมที่อาจจะมีลุ้นแชมป์เล็กๆเนี่ยลุยกันนะครับเป็นสองทีมยักษ์ใหญ่เจอกันเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับแล้วต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่ากันด้วยเรื่องของตารางคะแนนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโมนาโกเรียกได้ว่าอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับเจ็ดนัดเนี่ยมีสิบเก้าแต้มส่วนทางฝั่งลิวนะครับเจ็ดนัดมีสิบสามแต้มก็เรียกว่าโมนาโกเนี่ยแต้มเยอะกว่าเปเช่ด้วยเพราะนัดที่แล้วเปเช่สะดุดเสมอนะครับแล้วก็ลิวมีสิบสามแต้มก็ถือว่าตารางคะแนนอาจจะเป็นรองนะครับแต่โดยฟอร์มภาพรวมมันถือว่าก็ดูดีพอๆกันนะครับซึ่งถ้ามาดูห้าเกมหลังสุดครับโมนาโกชนะถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับนัดที่แล้วเนี่ยสามารถชนะทางด้านแลนได้ สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะมงเบเล่ได้ สองหนึ่ง คือมักจะชนะแต่ก็ชนะไม่ค่อยขาดสำหรับโมนาโกนะครับส่วนลิวเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดที่แล้วชนะทางด้านตูลูสได้ สองหนึ่ง แล้วก็มีชนะทางด้านเลออาฟได้ สามศูนย์ ลิวก็ฟอร์มดีอาจจะมีสะดุดช่วงต้นฤดูกาลคือเกมที่แพ้เปเช่ หนึ่งสาม แต่ก็เป็นการแพ้ปารีสยักษ์ใหญ่นะครับเพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตเท่าไหร่เพราะนั้นดูแล้วคู่นี้ถ้าดู head to head ครับ เจอกันมาห้าครั้งหลังเนี่ย โมนาโกชนะสองลิวชนะสองแล้วก็เสมอกันหนึ่งเพราะนั้นเรียกได้ว่า head to head สูสีกันเลยนะครับอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันบ้านโมนาโกโมนาโกชนะ หนึ่งศูนย์ บ้านลิวลิวชนะ สองศูนย์ เพราะนั้นก็ค่อนข้างสูสีนะครับส่วนนั้นมาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยทางด้านโมนาโกเนี่ยก็ไม่มีฟอรินโบโลกุลต้องเช็คฟิตนะครับไม่มีทางด้านดียอปรวมถึงโมเมดซาลิซูต้องเช็คฟิตเพราะนั้นพวกนี้คือตัวหลักนะครับส่วนทางฝั่งลิวเนี่ยไม่มีทางด้านเบนจามินอองเดนะครับกับนาบิลเบนทาเลฟสองกองกลางส่วนตัวอย่างเอธานเอ็มบัปเป้นะน้องชายของเคลียร์เอ็มบัปเป้รวมถึงซามูเอลอุมติตี้ต้องเช็คฟิตนะครับเพราะนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วย ทางฝั่งโมนาโกครับตัวกองหน้าเนี่ยเป็นทารินโบโลกุลนะครับน่าจะเข็นลงตัวรุกมีทาคุมิมินามิโนะมีทางด้านเดนิสซากาเลียนะครับแล้วก็วันเดอร์สันแบ็คขวาที่ติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่แล้วเป็นตัวจริงต่อนะครับส่วนทางฝั่งลิวครับก็ยังประกอบไปด้วย ตัวหลักๆนะครับกองหน้าโจนาธานเดวิดนะครับตัวรุกมีทางด้านอังเคลโกเมสดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับมีทางด้านเชโกวาครับกองกลางมีทางด้าน โกเมสนะครับรวมถึงแนวรับเนี่ยมีเดกิเต้กับอเล็กซานโดรนะครับแบ็คขวาเป็นตูมัสมูนิเย่ตัวเก่าเพราะนั้นคุณภาพนักเตะพอๆกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยโมนาโกเล่นได้บ้านได้เปรียบตรงจุดนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามเงื่อนไขโมนาโกเหนือกว่าถึง ศูนย์จุดห้า มองแล้วมุมเสมอน่าจะเยอะนะครับและคู่นี้น่ายิงกันน้อยด้วยเพราะว่าเป็นทีมใหญ่เจอกันน่าจะเล่นกันอย่างระมัดระวังคู่นี้ฟันธงจบ ศูนย์ศูนย์ เลยครับแล้วก็ถือสองมุมครับขอเชียร์ลิวนะเสมอได้แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ชนะด้วยคู่นี้เชียร์ลิวครับชื่อว่าจบ ศูนย์ศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนและสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับ ไปดูที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเกมระหว่างอาราเบสเจอกับบาจาโดลิดนะครับคู่ที่เตะเวลาตีสองซึ่งแหมชื่อชั้นทีมก็ดูแล้วอาจจะไม่น่าดูเท่าไหร่แต่คู่นี้ผมมองว่าทายสกอร์ทายผลไม่ยากนะครับอาราเบสถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ไม่ได้ใหญ่แต่ยังเล่นเป็นระบบและดูดีเลยเพราะเกมในบ้านนะครับส่วนบาจาโดลิดเนี่ยมีดีแค่เกมรับนะครับแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยเกมรุกค่อนข้างแย่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย ดูชื่อชั้นทีมก็อาราเบสดีกว่านะครับส่วนถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยอาราเบสยังอยู่ที่สิบสามนะครับมีสิบแต้มนะครับอยู่กลางตารางส่วนทางฝั่งบาจาโดลิดนะครับอยู่อันดับสิบเก้าเรียกได้ว่ารองบวยนะครับเพิ่งมีห้าแต้มก็แต้มเนี่ยห่างกันครึ่งๆเลยนะครับอาราเบสดูดีกว่านะครับซึ่งถ้าดูฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยอาราเบสชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สี่อาจจะแพ้เยอะไปหน่อยแต่นัดที่แล้วเนี่ยแพ้บาร์เซโลนา ศูนย์สาม ก็เข้าใจได้ครับก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านอ่ะขออภัยมีแค่แพ้เกตาเฟ่ ศูนย์สอง ในการไปเยือนแต่ก็ยังมีแมตช์ที่ดีอย่างการชนะเซบีย่าในบ้าน สองหนึ่ง เพราะนั้นเล่นในบ้านอาราเบสยังพอที่จะหวังผลได้นะครับส่วนบาจาโดลิดเนี่ยห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดที่แล้วแพ้ลาโย หนึ่งสอง คาบ้านมีแพ้มายอร์ก้า หนึ่งสอง แล้วก็มีแพ้ทางด้านเซบีย่า หนึ่งสอง เพราะนั้นส่วนใหญ่มักจะแพ้แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะยิงประตูได้แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการมีแต้มนี่คือบาจาโดลิดนะครับเพราะนั้นดูแล้วฟอร์มอาราเบสที่ว่าแย่ๆยังดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนคู่นี้ดู head to head ครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเนี่ย ก็เป็นทางด้านอาราเบสชนะถึงสี่บาจาโดลิดชนะครั้งเดียวนะครับเพราะนั้น head to head อาราเบสดีกว่าเยอะมีชนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าชนะแล้วก็มักจะยิงกันน้อยด้วยนี่คือสิ่งที่ head to head บอกนะครับส่วนถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยอาราเบสเนี่ย ไม่มีทางด้านซัตล่าคนเดียวนะครับนักเตะเซอร์เบียที่เหลืออยู่ครบส่วนทางฝั่งบาจาโดลิดไม่มีโลซ่าครับนักเตะบราซิลที่ติดโทษแบนนะครับส่วนคาร์ลอสเดลาออสนี่ยังเจ็บนะครับออสคาซ่านักเตะตุรกีก็เจ็บนะครับเพราะนั้นสภาพทีมเนี่ยอาราเบสดูดีกว่าดังนั้นวันนี้อาราเบสน่าจะจัดเต็มครับประกอบไปด้วยทางด้าน กองหน้านะครับเป็นมาร์ติเนสนะครับตัวรุกเนี่ยมีซอยคอฟนะครับมีทางด้านแลบัชนะครับแล้วก็บีเซนเต้กองกลางมีบรังโก้กับเกเวล่านะครับแนวรับเนี่ยมีอักบากับทางด้านมูริโน่นะครับส่วนทางฝั่งบาจาโดลิดนะครับก็ยังประกอบไปด้วยตัวเดิมๆครับเรียกได้ว่าขุมกำลังเนี่ยดูเป็นรองชัดเจนครับก็คือเป็นตัวที่ใช้จากนัดที่แพ้ลาโยนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านลาตาซ่าครับด้านซ้ายเป็นดาวินมาชิสด้านขวาเป็น เอ็น ดี ไอ กองกลางมีโคเมิร์ตนะครับนักเตะตุรกีกับทางด้านอามาล่าครับนักเตะโมร็อกโกนะครับตอนนั้นดูแล้วทางด้านอาราเบสเหนือกว่าครับวันนี้ทั้งเรื่องของเล่นในบ้านแล้วก็ฟอร์มหลังนะครับวันนี้อาราเบสเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดูแล้วอาจจะแพงนะครับต้องยิงถึงสองเพื่อจะเฮเต็มแต่เชื่อว่าชนะได้แน่ๆครับวันนี้เน้นๆทีมเดียวเน้นอาราเบสได้เลยนะครับถ้าใครอยากจัดเพราะนั้นดูแล้วน่าจะชนะได้ไม่ยากฟันธงอาราเบสชนะ หนึ่งศูนย์ และอีกหนึ่งออปชันที่น่าเชียร์คือสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ที่สี่ครับไปดูเกมระหว่างทางด้านโคเปนเฮเกนเจอกับเวสเล่นะครับเป็นบอลเดนมาร์กนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงก็เตะเร็วหน่อยสำหรับใครในชอบเผาหัวเปิดหัวเชียร์ก่อนที่จะเชียร์รอบดึกนะครับ ก็ถ้าดูตามชื่อชั้นทีมเนี่ยทางด้านโคเปนเฮเกนดีกว่าเยอะครับเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มๆส่วนตอนนี้เวสเล่ต้องบอกว่าย่ำแย่เลยครับเป็นบ๊วยของตารางคือถ้ามาเจาะรายละเอียดในตารางคะแนนเนี่ยโคเปนเฮเกนอยู่ที่สองนะครับสิบเอ็ดนัดมียี่สิบเอ็ดแต้มตามหลังมิดทิแลนด์จ่าฝูงอยู่แค่สามแต้มยังลุ้นแชมป์เต็มๆนะครับส่วนเวสเล่เนี่ยคือบ๊วยเลยอันดับสิบสองนะครับสิบเอ็ดนัด มีแค่แต้มเดียวนะครับแย่มากแพ้ทุกนัดแล้วก็มีเสมอได้เกมเดียวเพราะนั้นเวสเล่เนี่ยเหมือนรอโดนนะครับต้องมาเยือนด้วยแถมก็ฟอร์มหลังก็ไม่ดีนะครับส่วนถ้าดูห้านัดหลังสุดเนี่ยโคเปนเฮเกนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดที่แล้วเสมอกับซีเคบอก สองสอง ก่อนหน้านั้นชนะทางด้านเวสเล่เนี่ย สองหนึ่งในการไปเยือนแล้วก็มีชนะทางด้านเอาบอกได้ สองศูนย์ ส่วนเวสเล่เนี่ยแพ้รวดมาสี่เกมนะครับมีเสมอหนึ่งนัดที่แล้วเนี่ยเสมอเอาบอก สองสอง แล้วก็มีแพ้ทางด้านโคเปนเฮเกน หนึ่งสอง มีแพ้ซอนเดอร์ไยสกี้ หนึ่งสอง แล้วก็มีแพ้ทางด้านบีบอก ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นเวสเล่ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่โอกาสตกชั้นสูงมากแล้วก็อ่อนที่สุดในหมู่ทุกทีมเลยนะครับตัวอย่างอันดับสิบเอ็ดเนี่ยซอนเดอร์ไยสกี้ยังมีตั้งแปดแต้มยังมีคะแนนเยอะกว่าเวสเล่ต้องเจ็ดแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเวสเล่เนี่ยจริงๆก็คือไม่ได้ทีมระดับคุณภาพลีกสูงสุดเดนมาร์กด้วยซ้ำนะครับถ้าว่ากันตามฟอร์ม ซึ่งคู่นี้ถ้ามาดู head to head ครับ เจอกันมาห้าครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านโคเปนเฮเกนชนะถึงสี่แล้วก็เวสเล่เสมอได้หนึ่งเพราะฉะนั้นโคเปนเฮเกนเนี่ยผูกปีชนะเลยแล้วก็มักจะยิงได้เยอะด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ head to head บอกส่วนถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยโคเปนเฮเกนก็ไม่มีทางด้านลูนี่บาดาจีครับดาวรุ่งที่ยังเจ็บส่วนทางด้านโบไลเซนนะครับแบ็กซ้ายก็ยังเจ็บแล้วก็มีตัวอย่าง เมลิงก็ยังเจ็บนะครับเพราะนั้นก็อาจจะตัวผู้เล่นหายไปพอสมควรส่วนทางด้านเวสเล่เนี่ยไม่มีแกนดาลุนคนเดียวนะครับเพราะนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับของฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านกองหน้านะครับเป็นทางด้านคาเนลิอุสนะครับตัวรุกมีแมตสันมีทางด้านเอลยูนูซี่แล้วก็มีทางด้านโฟโฮนะครับกองกลางมีโทมัสเดลานี่ตัวเก่าแล้วก็มีทางด้านลาลาเกอร์นะครับเพราะนั้นก็นักเตะโคเปนเฮเกนถือว่าดังกว่าส่วนทางด้านเวสเล่นะครับก็ประกอบไปด้วยตัวเดิมๆครับเรียกได้ว่าเกรดผู้เล่นระดับ ลีกต่ำกว่าของเดนมาร์กนะครับกองหน้ามีทางด้านกาโคโต้นะครับตัวรุกมีเคอร์คียามีด้านเอมันนีดิดิสนะครับแล้วก็มีด้านจูวาร่านะครับตัวนั้นก็โอ้โหตัวแบบ no name เลยนะครับดูแล้ววันนี้โคเปนเฮเกนได้เปรียบทั้งเล่นในบ้านแล้วก็ได้เปรียบทั้งเรื่องของคุณภาพทีมที่ดีกว่าฟอร์มหลังก็ดีกว่าชนะแน่ครับอยู่ที่ว่าชนะขาดไม่ขาดโคเปนเฮเกนอาจจะต่อแพงนะครับเหนือกว่าถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดูแล้วโคเปนเฮเกนชนะได้ครับสองประตูและน่าจะยิงกันเยอะด้วยสัก สามหนึ่ง ให้เชียร์โคเปนเฮเกนครับฟันธงจบ สามหนึ่ง เจ้าบ้านชนะแน่นอนและสกอร์ขาดด้วยและเชียร์สกอร์สูงนะครับส่วนคู่ที่ห้าครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้านลีดยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคู่นี้เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแต่ก็เป็นเกมคู่ใหญ่มีลุ้นที่จะขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่เตะเวลาตีสองตรงนะครับก็ต้องบอกว่าลีดเนี่ยปล่อยจอยมาหลายนัดนะครับไม่ได้ผลการแข่งขันนะส่วนเชฟยูเนี่ยฟอร์มโดยภาพรวมดีกว่านะครับซึ่งถ้าคู่นี้เนี่ยเช็คตามตารางคะแนนเนี่ยลีดอยู่ในอันดับที่ห้านะครับเก้านัดมีสิบหกแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างซันเดอร์แลนด์อยู่สามแต้มส่วนเชฟยูทีมเยือนอยู่อันดับสองรองจากฝูงเลยนะครับเก้านัดมีสิบเก้าแต้มแต้มเนี่ยเท่ากับซันเดอร์แลนด์เลยแต่ว่ามีโดนตัดแต้มไปนิดหน่อยนะครับทำให้ยังอยู่อันดับสองนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยทางด้านเชฟยูดูดีกว่านะครับซึ่งจะมาดูห้านัดหลังสุดเนี่ยลีดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดที่แล้วก็เสมอซันเดอร์แลนด์ สองสอง แบบน่าชนะก่อนหน้านั้นมีเสมอนอริช หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีหลุดแพ้เบอร์ลี่คาบ้าเลย ศูนย์หนึ่ง นะครับเพราะนั้นลีดก็ยังมีฟอร์มหลุดส่วนเชฟยูเนี่ยห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับนัดที่แล้วก็สามารถชนะลูตันได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นมีเรียกได้ว่าชนะสวอนซี หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีเสมอปอร์ตสมาร์ท ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นเชฟยูเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับส่วนคู่นี้ถ้ามาดู head to head ครับ เจอกันมาห้าครั้งหลังเนี่ยลีดชนะสามเชฟยูชนะสองเพราะนั้น head to head ก็ใกล้เคียงกันนะครับอย่างฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเจอกันในพรีเมียร์ลีกลีดชนะเชฟยูได้ สองหนึ่ง นะครับก็เรียกได้ว่า head to head ลีดอาจจะเบียดกว่านิดๆแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มของเชฟยูดูดีกว่านะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยลีดไม่มีทางด้านเอธานอัมปาดูนะครับไม่มีทางด้านกูเยฟนะครับนักเตะบัลแกเรียไม่มีแดนเจมไม่มีไมเนอร์โซโลมอนเพราะนั้นถือว่าตัวของลีดเนี่ยเจ็บเยอะมาร์คโวเบอร์นักเตะออสเตรียนี่ก็เจ็บนะครับส่วนเชฟยูเนี่ยไม่มีแค่ทางด้านแจ็คโรบินสันคนเดียวนะครับเพราะนั้นที่เหลืออยู่ครบสภาพทีมเนี่ยเชฟยูดูดีกว่าวันนี้ลีดก็น่าใช้ชุดเดิมครับตัวผู้เล่นเนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านปีโรครับเล่นหน้าเป้านะครับกองกลางมีอารอนซันมีลามาซานี่แล้วก็มีทางด้านวีเฟตนอนโต้ครับกองกลางมีอาโอทานากะกับทางด้านลอตเวลนะครับเพราะนั้นก็ลีดเนี่ยคุณภาพนักเตะดูดีแต่ว่าเล่นกันมักจะเสียประตูง่ายนะครับส่วนเชฟยูเนี่ยก็ขุมกำลังหลักๆนะครับประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นคีเฟอร์มอร์นะครับตัวรุกมีทางด้านเลียนบิลสเตอร์นะครับมีทางด้านลักซักยี่นะแล้วก็กองกลางเนี่ยมีวินิซิอุสซูซ่าครับดีกรีเคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาละแบ็คขวาเป็นกิลคิชดาวรุ่งที่ยืมมาจากเชลซีนะครับเซนเตอร์เป็นแฮร์รี่ชูต้าก็ยืมมาจากเลสเตอร์นะครับเพราะนั้นก็เกรดนักเตะเชฟยูก็ไม่ได้เป็นรองวันนี้เสียเปรียบแค่การไปเล่นนอกบ้านนะครับแต่ฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยเชฟยูดูแพ้ยากกว่านะครับแล้วก็มีความแน่นอนมากกว่าดังนั้นวันนี้เนี่ย ลีดเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ได้แค่ความเป็นเจ้าบ้านผมมองว่ามุมเสมอเยอะมากนะครับแล้วก็ดีไม่ดีเชฟยูจะชนะด้วยด้วยความที่เคี่ยวกว่าแล้วก็เสียประตูยากนะครับฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้ให้เชียร์เชฟยูครับถือสองมุมนะเสมอได้ชนะได้และสกอร์ต่ำเพราะว่าเชื่อว่าเล่นกันอย่างระมัดระวังแน่นอนเชียร์สกอร์ต่ำและเชียร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับส่วนคู่หกคู่เจ็ดไปกันแบบเบาๆนะครับผ่านได้ก็ผ่านแต่ใครอยากลุยก็ลุยนะครับเป็นบอลลีกก็สองเยอรมันลีกที่ต้องบอกตรงๆว่าพลิกล็อกง่ายที่สุดในเทียบกับทุกลีกทั่วโลกนะครับเกมคู่ที่หกเนี่ยดาร์มสตัดเจอกับโคโลนเนี่ยคู่ที่เตะเวลาห้าทุ่มครึ่งแน่นอนนะครับทางด้านโคโลนเนี่ยฟอร์มโดยรวมดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเรียกได้ว่าดาร์มสตัดอยู่ในอันดับที่ สิบหก นะครับโซนแดงเลยเพิ่งมีหกแต้มจากแปดนัดนะครับมีโอกาสตกชั้นส่วนโคโลนอยู่อันดับเจ็ดมีสิบสองแต้มจากแปดนัดฟอร์มโดยภาพรวมดีกว่าเยอะนะครับซึ่งก็ดูห้าหลังสุดนะดามสตัดชนะเกมเดียวเสมอสองแพ้สองนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับคาซู สามสาม ก่อนหน้านั้นมีแพ้คาบ้านกับมัดเดบวก หนึ่งสอง พนันดามสตัดในบ้านก็ไม่ได้ว่าเชียร์ได้นะครับส่วนโคโลนเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้เกมเดียวนัดที่แล้วเนี่ยชนะอูมา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกับ คาซู สี่ต่อสี่ นะครับแล้วก็มีเสมอดุสดอฟ สองสอง หมายความว่าโคโลนเนี่ยพอเวลาไปเยือนทีมจากฝูงอย่างดุสดอฟก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยน่าจะปิดประตูแพ้นะครับ ซึ่งถ้ามาดู head to head นะครับ คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังเนี่ยเป็นโคโลนชนะได้สามดามสตัดชนะสองนะ head to head โคโลนเบียดกว่านิดๆนะครับอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยเจอกันในบุนเดสก็โคโลนนี่บุกชนะบ้านดามสตัดได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยดามสตัดก็ไม่มีทางด้านบาเดอร์นะครับไม่มีฮอลแลนด์ไม่มีทางด้านพาทริกวิลแล้วก็ไม่มีซิมเมอร์แมนนะครับส่วนทางด้านวิลแฮมสันเนี่ยนักเตะสวีเดนต้องเช็คฟิตส่วนโคโลนไม่มีคริสเตนเซนนะครับไม่มีทางด้านคีเลียนรวมถึงมาร์คอูดเนี่ยก็ยังเจ็บส่วนลูบิชิตเนี่ยน่าจะลงได้นะครับเพราะนั้นดามสตัดวันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยตัวเดิมๆนะครับจากนัดที่เสมอกับทีมอย่างคาซูมาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวกองหน้าครับมีทางด้านลินเบิร์กนะครับกับฮอนบี้นะกองกลางมีครีฟิชนะครับกับทางด้านมูลเลอร์นะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นคาเลดอร์ครับด้านขวาเป็นฟอสเตอร์ส่วนทางฝั่งโคโลนนะครับประกอบไปด้วย ก็ตัวกองหน้านะครับยังเป็นทางจาลูก้าวายชมิดนะอดีตดีกรีทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่นะครับกองกลางมีทางด้านฮาเซนเบชิตนะครับมีทางด้านฟินมาเทลเนี่ยนี่ก็พวกตัวดีกีเคยเล่นบุนเดสมาทั้งหมดแนวรับเนี่ยมีฮูเบอร์นะครับกับทางด้านพาวลี่นะครับเพราะนั้นก็ดูแลเกตนักเตะทางด้านโคโลนยังดูดีกว่านะครับวันนี้ต้องมาเยือนดูแล้วน่าจะเป็นโคโลนดูดีกว่าครับแล้ววันนี้โคโลนบังคับชนะเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่าจะเบียดชนะได้ครับถ้าดามสตัดไม่ได้เข้าฟอร์มมากๆนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยมองว่ายิงกันเยอะเพราะว่าบอลลีกก็สองเยอรมันนี่ก็เปิดเกมลุกใส่กันแน่นอนคู่นี้เนี่ยให้กัดฟันเชียร์โคโลนครับเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง แต่ถ้าชอบสุดเนี่ยให้เชียร์ไปที่สกอร์สูงครับน่าจะยิงกันเยอะน่าจะมี สองถึงสาม ลูกขึ้นไปนะครับคู่นี้ให้เชียร์สกอร์สูงและเชียร์โคโลนนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับ ไปดูเกมระหว่างไฮท่าเบอร์ลินเจอกับบาวชวายครับยังอยู่ที่ลีกสองเยอรมันนะครับก็เตะเวลาห้าทุ่มครึ่งเหมือนกันคู่นี้เนี่ยถ้าดูตามตารางคะแนนไฮท่าเบอร์ลินอาจจะไม่ได้เป็นซีซั่นที่ดีมากนะครับแต่ยังอยู่อันดับเก้าเรียกได้ว่ากลางตารางครับอยู่อันดับที่เก้ามีสิบเอ็ดแต้มนะครับตามหลังจ่าฝูง ตามหลังจ่าฝูงอย่างทางด้านดุสดอฟแค่หกคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างบาวชวายเนี่ยก็จ่อจะตกชั้นไปสู่ลีกสามหลายปีเลยนะครับปัจจุบันอยู่ที่สิบห้าจากทั้งหมดสิบแปดทีมเพิ่งมีเจ็ดแต้มนะครับอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียวนะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยทางด้านไฮเทอร์เบอร์ลินดูดีกว่านะครับซึ่งถ้ามาดูห้าหลังสุดครับไฮเทอร์เบอร์ลินยังมีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับทางด้านชาวเก้ สองสอง นะก่อนหน้านั้นอาจจะมีแพ้ ทางด้านเอเวอร์แบกหนึ่งต่อสี่นะครับส่วนทางด้านบาวชวายครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดที่แล้วเนี่ยชนะฮันโนเวอร์ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นมีแพ้อูม หนึ่งสาม เพราะนั้นฟอร์มนอกบ้านบาวชวายไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ตามฟอร์มของแฮร์ธ่าเบอร์ลินช่วงหลังก็ต้องบอกว่า drop ลงพอสมควรนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเหมือนศึกผีเน่าโลงผุเลยนะครับ เป็นคู่ที่มีโอกาสพลิกล็อกเยอะนะครับถ้าดูตามฟอร์มหลังส่วนถ้าดู head to head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังนะครับ เรียกได้ว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะสองบาวชวายชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันสองเพราะนั้น head to head ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ไม่มีทางด้านจอห์นบุ๊กนะครับแนวรับตัวเก่งไม่มีเดียโก้ดัมเม่นะครับไม่มีทางด้านฟาเบียนลีสรวมถึงซีฟวกนี่ก็ติดโทษแบนนะครับเพราะนั้นตัวหลักของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยเจ็บเยอะนี่คือปัญหาของเจ้าถิ่นนะครับส่วนบาวชวายเนี่ยไม่มีทางด้านเลบิเกอร์ครับไม่มีทางด้านลิทมุลเลอร์แล้วก็ไม่มีซาเน่นะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่ตัวหลักดูแล้ววันนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็น่าจัดใหญ่เท่าที่จัดได้มากที่สุดนะครับประกอบไปด้วยตัวรุกนะครับยังมีทางด้าน ตัวเดิมๆเล่นกับชาวเก้เป็นหลักนะครับมีมาซ่าจับคู่กับทางด้าน เชอร์ฮันนะครับตัวรุกมีเซซ่ามีทางด้านแม็กคุยซองนะอดีตนักเตะบาเยิร์นนะครับแล้วก็มีทางด้านทอสไตซันนะครับนี่คือแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ส่วนทางฝั่งตัวอย่างของบาวชวายนะประกอบไปด้วย ขุมกำลังเดิมนะครับจากนัดที่เล่นกับอูมเนี่ยกองหน้าประกอบไปด้วยโพเตอร์ครับตัวรุกมีทางด้านคอฟมันรวมถึงฟิลิเป้กองกลางมีคุยเซ่กับทางด้านดิมิเคเล่ซานเชสนะครับตอนนั้นตัวผู้เล่นของ บาวชวายก็เป็นเรียกได้ว่าเกรดล่างๆของลีกสองเยอรมันนะครับคุณภาพเนี่ยยังอยู่ที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับถึงแม้ว่าตัวจะเจ็บเยอะนะครับดังนั้นวันนี้แฮร์ธ่าเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ยังต้องกัดฟันเชียร์แฮร์ธ่าครับถึงแม้ว่าฟอร์มหลังจะไม่ดีแต่ดูแล้วน่าจะฮึดแล้วก็เบียดชนะได้ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะเหมือนเดิมเพราะว่าชอบเล่นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็น่าจะสกอร์สูงให้เชียร์สกอร์สูงครับและเชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินน่าจะชนะได้ สองหนึ่ง เชียร์เจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับนี่คือแนวทางเจ็ดคู่ในวันนี้นะครับถ้าอยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมนอกจากนี้ก็กดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับที่ปักหมุดไว้นะครับดีแน่นอนนะฮะส่วนเจ็ดคู่ย้ำอีกรอบนะครับวันศุกร์ก็กลับสู่เกมระดับสโมสรนะครับเพราะนั้นมันแน่นอนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็มีวิเคราะห์พรีเมียร์ลงพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เนี่ยจัดไปที่ดอร์ทมุนด์กับซังพอลีจัดดอร์ทมุนด์ก่อนครับเชื่อว่าน่าจะชนะไม่ยากและน่าจะชนะขาดด้วยคู่นี้เชียร์ดอร์ทมุนด์ครับฟันธงดอร์ทมุนด์ชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สองนะครับโมนาโกเจอลิวครับศึกบิ๊กแมตช์ลีกเอิงนะครับให้เชียร์ที่ลิวครับฟันธงจบ ศูนย์ศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่ที่สามครับอาราเบสเจอบาเจริตคู่เน้นๆได้นะครับเป็นทีเด็ดเน้นๆ วี ไอ พี ประจำวันเลยอาราเบสน่าจะเบียดชนะได้ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สี่ครับโคเปนเฮเกนเจอเวสเล่ครับคู่นี้ให้เชียร์โคเปนเฮเกนครับฟันธงโคเปนเฮเกนชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับลีดเจอเชฟยูบิ๊กแมตช์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เชฟยูครับฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง และสกอร์ต่ำคู่โดกคู่ที่เจ็ดเนี่ยถ้าผ่านได้ก็ผ่านนะครับแต่ว่าถ้าอยากลุยก็ลุยแต่ต้องบอกว่ามันพลิกล็อกง่ายนะครับสำหรับดีก็สองเยอรมันดามสัตว์เจอโคโลนคู่นี้เชียร์โคโลนครับฟันธงโคโลนชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่ที่เจ็ดครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอบาวชวายคู่นี้เชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเชื่อว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงนะครับนี่คือแนวทางเจ็ดคู่ในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าชอบช่องเราก็ช่วยกด Subscribe กดติดตามแล้วก็บอกต่อเพื่อนด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ